สวัสดีช่วงเวลานะครับผมมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งใน Ananmoney ขอให้ทุกคนมีอันดับอนันต์นะครับผม ก่อนจะเข้าเรื่องเข้าราวของเรานะครับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมณช่วงเวลานี้นะครับผมตั้งแต่เฟดนะครับผมปรับอัตราดอกเบี้ยนะครับผมซึ่งก็น่าจะเห็นผลในไม่ช้านะครับผมและแน่นอนที่สุดนะครับผมว่า หลังจากเฟดนะครับผมปรับอัตราดอกเบี้ยขึ้นมานะครับผมอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับผมซึ่งมีนักวิเคราะห์ทางการเงินหลายท่านนะครับบอกว่า Bitcoin Ethereum เนี่ย มีโอกาสหล่นไปต่ำสุดนะครับผม Bitcoin สองหมื่น ดอลลาร์นะครับผม Ethereum ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ดอลลาร์นะซึ่งถามว่าในเวลา ที่เราอยู่ตอนนี้เนี่ยเราเห็น กราฟติดลบแบบแดงเถือกเหมือนดาวเคราะห์น้อยนะครับผมถามว่า เราจะควรเข้าซื้อดีไหมนะครับผมผมก็อยากบอกให้ชัดเจนนะครับว่าราคาตอนนี้เนี่ยยังลดได้อีกนะครับผมและอาจจะลดได้อีกมากกว่าที่เราคิดไว้นะครับผม ซึ่งในไซเคิลที่เกิดขึ้นนะครับผมที่เราเคยได้เห็นกันช่วงเวลาที่ต่ำสุดนะครับผมในช่วงเวลา ที่ผ่านมานะครับผมของ ปีนี้นะครับผมก็คือ สามหมื่นสามพัน นะครับผมซึ่งอาจจะถึงเป็นจุดๆนั้นได้ไหมผมขอตอบเลยนะว่าเป็นไปได้นะครับผมแต่แน่นอนที่สุดว่ามันก็อาจจะไม่ได้ถึงจุดๆนั้นได้นะครับผมการวิเคราะห์นะครับผมทางเส้นกราฟหรืออะไรก็ตามนะครับผมมันไม่สามารถตรวจดูได้ถึงความเป็นไปนะครับผมที่เกิดขึ้นจริงๆนะครับผม ราคาพวกนี้อาจจะดีดขึ้นเป็น สี่หมื่น ก็ได้นะครับผมซึ่ง ตอบยากนะครับผมแต่สิ่งหนึ่งที่เราควรรู้จากสิ่งนี้คืออะไรครับผมการลงทุนนะครับผมถ้าคุณ เล่นตามบทบาทนะครับผมของสังคมนะครับเล่นตามบทบาทที่เขาวางไว้นะครับผมคุณอาจจะรู้สึกชิบหายได้ไม่รู้ตัวนะครับผมซึ่งอันนี้เป็นอันนึงที่ผมอยากจะบอกและย้ำเตือนทุกท่านนะครับผมว่าการที่คุณนะครับผมจะเข้าถึงอะไรก็ตามนะครับผม ที่มันจะเติบโตขึ้นไปในอนาคตเนี่ย คุณจำเป็นที่ต้องรับรู้ไว้อย่างนะครับว่า เราอยู่ใน ระบบของ global นะครับผมหรือโลกใบนี้นะครับผมเราไม่ได้อยู่แค่เพียงสังคมของคริปโตเท่านั้นนะครับผมนั่นก็แสดงว่าคุณอาจจะต้องเข้าใจว่าเงินของ fiat เนี่ยอาจจะยังมีคุณค่าครับต่อคนที่ใช้งานอยู่นะครับผมและอาจจะทำให้มูลค่าของ Cryptocurrency ไม่ได้พุ่งตามที่เราต้องการนะสำหรับใครเข้าในช่วงเวลานี้นะครับผมอาจจะรู้สึกปวดหัวเวียนหัวนะผมหรืออาจจะรู้สึกอ้วกนะครับผมเหมือนขึ้น roller coaster ก็ได้นะครับผม ซึ่งผมก็จะบอกเลยนะครับว่า ช่วงเวลานี้นะครับผมไม่ควรจะลงทุนในการที่จะเล่น leverage option หรืออะไรก็ตามนะผมที่คุณรู้สึกว่ามีความเสี่ยงสูงนะครับผมซึ่งแน่นอนที่สุดพวกนี้มีความเสี่ยงสูงนะครับผมไม่ว่าจะเป็น cross นะครับผมหรือ isolate นะครับผมซึ่งแน่นอนที่สุดว่าเรื่องพวกนี้เนี่ยผมผมเตือนอ่ะก็ได้แค่เตือนนะครับผมถึงแม้ตัวผมเองจะเป็นคนที่ชอบความเสี่ยงนะครับผมแล้วก็ชอบลงทุนในด้านนี้นะแต่ผมก็รู้สึกนะครับผมว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่มีความเสี่ยงสูงจริงนะครับผมแล้วการที่คุณจะลงทุนอะไรก็ตามนะผมอยากจะย้ำเตือนเสมอนะครับว่า สิ่งที่คุณจะต้องลงทุนนั้นคือความความรู้นะครับผมและความเข้าใจนะครับผมไม่ใช่เพียงแค่กราฟอย่างเดียวนะกราฟไม่ได้ช่วยอะไรนะครับถ้าตลาดแม่งร่วงนะครับผมผมบอกเลยนะช่วงเวลาตลาดร่วงนะครับเทคนิคนะครับร่วงไปหลายรายเหมือนกันนะครับผม ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า Bitcoin นะครับผมถึงแม้จะยึดโยงจากส่วนของอัตราเงินเฟ้อนะครับผมของโลกจริงนะครับผมหรือการเปลี่ยนแปลงของโลกใบนี้นะครับผมแต่แน่นอนที่สุดนะครับผมสิ่งหนึ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะครับและเป็นไปไม่ได้ที่จะหลีกเลี่ยงนะครับก็คือว่า ความเข้ากันนะครับผมหรือการเติบโตนะครับผมของตัว Bitcoin เนี่ยมันยังไม่ได้ perfect form นะครับผมเหมือนทองคำหรือเหมือนกับ สกุลเงิน fiat นะครับผมซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่เราจำเป็นต้องรู้นะครับผม ในอนาคตแน่นอนครับว่าทางการถ่ายเทนะครับผมมันง่ายขึ้นนะครับผม Bitcoin อาจจะพุ่งถึง สี่หมื่น ห้าหมื่น ถึงแสนเป็นไปได้ครับผมแต่แน่นอนในระยะเวลาสั้นนี้เรายังไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงของมันนะครับผมในช่วงเวลานี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เราอยู่ในช่วงเวลาของความแดงเถือกอยู่นะครับผมยังไงก็ตามผมอยากให้ทุกคนระมัดระวังไว้นะครับผม หลังจากวันนี้นะผมในช่วงเวลาเช้านะครับผมถึงวันพรุ่งนี้นะครับผมเราอาจจะได้เห็น Bitcoin นะครับผมลดต่ำไปอีกเหลือ สามหมื่นสามพัน ก็เป็นได้นะครับผม ยังไงก็ตามนะผมอยากจะย้ำเตือนทุกคนนะครับเสมอนะครับผมว่า อย่ากู้เงินมาลงทุนอย่าคาดหวังในสิ่งที่นักวิเคราะห์พูดถึงนะครับผมเราคาดหวังในสิ่งที่ต่ำสุดไว้ก่อนนะครับเพื่อป้องกันความเสี่ยงจากเงินของคุณนะครับผมและแน่นอนสุดคือการที่คุณซื้ออะไรก็ตามนะครับผม คุณต้องระมัดระวังนะครับผมในเงินต้นของคุณนะครับผมอย่าให้มันชิบหายนะครับผม เพราะว่าถ้าเงินต้นคุณชิบหายปุ๊บเนี่ยการจะหาเงินต้นคืนเนี่ยเป็นสิ่งที่ค่อนข้างเหนื่อยนะครับผม ประมาณนี้คร่าวๆนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับผมป้อมนะครับผมกับช่วงเวลาของการลงทุนนั้นอยู่ที่ตัวคุณเองนะครับผมอยู่ที่การศึกษาอยู่ที่การหาความรู้นะครับผม เป็นห่วงทุกการ เป็นห่วงทุกการลงทุนของทุกคนเสมอ ไว้เจอกันนะครับผมสวัสดีครับ